สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อีสานร้อยแปดมาแล้วมาและจ้า มื้อนี่สิพาไปเบิ่งฮอดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับช้าง เป็นพิธีกรรมโบราณที่เฮ็ดสืบต่อกันมาตั้งแต่โดนแล้วค่ะ มื้อนี่สิหยิบยกมาให้เบิ่งกันสองพิธี นั่นก็คือ พิธีกรรมปะชิปะสะ แล้วก็พิธีเอิ้นขวัญช้างปุ้ยสิเป็นจังใดเนาะสองพิธีนี่ว้าวละกับไป มื้อนี้สิพาไปเบิ่งพิธีกรรมปะชิปะสะ เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวกวย หรือชาวกุย พิธีกรรมปะชิเป็นพิธีกรรมเลื่อนลำดับตำแหน่งหมอช้างของชาวกวย เพื่อให้มีการสืบทอดวิธีคล้องช้างและก็พิธีกรรมต่างๆ ตามที่ครูบาใหญ่ได้ศึกษาเฮียนมา ส่วนพิธีการปะสะก็คือพิธีการปัดรังควานสิ่งชั่วร้ายนั่นเอง ซึ่งพิธีกรรมปะชิในสมัยก่อนก็สิเริ่มโดยการเซ่นไหว้ผีประกำ และผู้ปะชิสิต้องแสดงความสามารถในการจับช้างและก็บังคับช้าง ให้หมอปะชิเพิ่นเบิ่งก่อนเฮ็ดพิธีนั่น แต่ว่าปัจจุบันนี้สินำเอาช้างที่เพิ่นเลี้ยงในคุ้ม คุ้มแปลว่า บ้านหรือหมู่บ้านค่ะ เอามาให้ผู้ที่ขอปะชีเลื่อนตำแหน่ง ได้ใช้อุปกรณ์เชือกประกำเฮ็ดการคล้องช้างให้ครูบาเพิ่นเบิ่งเท่านั้นก่อนสิเฮ็ดพิธีปะชิให้ก็นับว่าเป็นพิธีกรรมโบราณหนึ่งเดียวในโลกที่หาเบิ่งได้ยากแล้วคุณผู้ชมค่ะ ยังบ่ทันเบิดเด้สิพาไปเบิ่งกันต่อกับพิธีกรรม เอิ้นขวัญช้างเฮ็ดขึ้นก็เพื่อเอิ้นให้ขวัญได้เข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัวช้าง เพื่อความเป็นสิริมงคล อายุมั่นขวัญยืนสิเฮ็ดพิธีขึ้นขันครู เพื่อเป็นการรำลึกฮอดครูบาอาจารย์และก็สรรพวิชาที่ได้เรียนมา และก็มีเครื่องบูชาขันครูประกอบไปด้วยธูปเทียนข้าวตอก ดอกไม้หมากพลูบายศรี ผ้าขาว ผ้าแดง อาหารช้าง เครื่องสังเวย จากนั้นอาจารย์ผู้ประกอบพิธีก็สิเริ่มกล่าวบทฮับขวัญไป จนเสร็จพิธีพุละฮับแปลว่า รับก็คือการรับขวัญนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม พิธีกรรมของชาวอีสานบ้านเฮาควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้อย่างยิ่งเลยค่ะ มาฮอดยามนี่บอกได้เลยว่า พี่น้องคือสิได้เห็นวิถีชีวิตที่หลากหลาย คือสิเฮ็ดให้เฮาม่วนซื่นโฮแซวม่วนกรูม่วนคักขนาดกับ อีสานร้อยแปดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ